محمد سعيد الصحاف.
ให้เสียงโฆษกโดยพลตรีประพาส ศกุนตนาค
คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติจึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ 1. ให้สถานีวิทยุกระจายเสียงทุกสถานี ทั้งที่เป็นของทางราชการและเอกชน งดรายการประจำของสถานี และให้ถ่ายทอดกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกองพลที่1รักษาพระองค์เท่านั้น 2. ให้สถานีวิทยุโทรทัศน์ทุกสถานี ทั้งที่เป็นของทางราชการและเอกชน งดรายการประจำของทางสถานี และให้ถ่ายทอด ออกรายการจากสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 เท่านั้น ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ประกาศในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 ลงชื่อพลเอกสุนทรคงสมพงษ์หัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ